ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรของอาจารย์สายบุญวัดป่านะคะ เพิ่นจะให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ร่วมสมทบทุนร่วมสร้างศาลาการประเรียนนะคะนะคะ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะคะ เพิ่นก็ไปซื้อเหล็กนะคะ เพื่อจะหาทุนสร้างร่วมกันนะคะ เอฟ ซี โชคดีก็ค่อยอยากทำบุญก็ติดต่อมานะคะ ติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่ นะคะ เพื่ออยากร่วมสร้างศาลาการประเรียนนำกันนะคะ แนวทางของเพิ่นก็มีล่างอย่างเดียวนะคะ เพิ่นบอกว่าเดินดีนะคะงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าสามเจ็ดเป็นล่างอย่างเดียว ก็เลยอยากให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกว่ามันเป็นแบบนี้นะคะนะคะ แต่ว่าบ่ได้ให้เอานนทิยามาลงนะคะบ่ให้เอามาลง เลขออกแล้วเพิ่นยังส่งมาให้เบิ่งนะคะสำหรับงวดนี้ให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ล่างอย่างเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์เป็นจั่งใดคะโชคดีบ่
<laughs> ครับผมกับว่าหันเลขล่างเข้าไหมครับก็เลย
ค่ะ
อันมันก็เดินดีอยู่เลขล่างครับเดินดีมากเฮ็ดมาหางวดมันก็เข้าสามงวดอยู่ได้เลขล่างครับ
ค่ะ ถ้าจำบ่ผิดงวดที่ผ่านมานนทิยาบ่ได้เอามาลงแม่นบ่คะอาจารย์
ครับ ครับผมแมนครับบ่ได้อะบ่ได้ให้เอามาลงครับผม
หลวงตาเพิ่น
ก็บ่ได้ก็เลยว่าเลขล่างมันครับ
หลวงตาเพิ่นทำพิธีอยู่บ่คะอาจารย์งวด
เพิ่นก็เฮ็ดอยู่ได้ล่ะครับแต่ว่าอั่นบ่ทันได้เอาลงให้ครับผม
บ่ค่ะ
ก็เลยว่าครับอยากลงแนวทางเลขล่างลองเบิ่งเพราะว่าเลขล่างเฮามันมันเดินดีมันเข้าดีนะครับที่เอฟซี
อ๋อนี่
เพิ่น
อันนี้เป็นสูตรเลขล่างแม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับผมมันสุดเลขล่างครับผมลองเบิ่ง
สูตร
เพื่อน
สูตร สูตรเลขล่าง
อ่าเลขล่างวันนี้อั่นเฮ็ดได้วิ่งสี่กับเก้าเด้อครับเด้อ
อันสูตรเลขล่างนี่ เข้ามาจักงวดแล้วคะอาจารย์
เลขล่างผมมันเข้ามาตั้งแต่แปดห้าบ่ได้ห้าแปด
อ๋อ
ตัวแรกเลยมันติดเข้าเข้าห้าแปดแล้วก็มาหลุดแล้วก็มาเข้าหกหนึ่งครับแล้วก็มาหลุดก็ล่าสุดก็มาเข้าเจ็ดสามครับผมมันคือว่ามันก็เดินดีอยู่มันหางวดมันหลุดสองงวดนะว่าหามันก็เข้าตัวเนียนอยู่
เลขล่าง อืม ล่างอย่างเดียว
ครับล่างอย่างเดียวครับผมเลข
งวดนี้วิ่งตัวใดก่อนคะอาจารย์
อ่าวิ่งสี่กับเก้าเด้อครับเด้อเลขล่าง
วิ่งสี่กับเก้าล่าง
ครับผมอ่าจับจับเลขสี่กับสี่สาม
สี่สาม
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่สองครับ
สี่สอง
ครับเลขหลักเก้ากับเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าสองครับ
เก้าสอง
ครับ
เน้นตัวใดค่ะอาจารย์ สี่สามสี่หนึ่งสี่สอง
อ่าเลขสี่นะเน้น
เก้า
ครับผมเลขหลักสี่กับเน้นสี่สามกับสี่หนึ่งนะครับ
สี่สามกับสี่หนึ่งลักเก้าเลยค่ะอาจารย์
ครับหลักก็ครับเก้าเจ็ดกับเก้าสามครับผม
นี่ซ้ำนี่เนาะ
ครับล่างอย่างเดียวครับผมเลข
อ่าแล้วเลขหลวงตาทำวิธีเพิ่นทำวิธีไปค่ะอาจารย์เลขคือจะออกมืออื่นนี่
เพิ่นก็เฮ็ด ไว้แล้วล่ะครับแต่ว่าก็สิลองเสี่ยงเบิ่งบัดแลงก็ได้ครับสิทัน
ค่ะอ๋อจะเสี่ยงเบิ่งก่อนก็จั่งจะหายแม่นบ่ค่ะ
กับเลขหลวงตา ครับผมครับ
สรุปว่าในคลิปนี้มีแต่เลขล่าง เป็นเลขสูตรล่าง
ครับเอา ครับเลขล่างครับผมส่วนล่าง
ล่าง ล่างอย่างเดียว
ครับ
ให้มามีวิวิ่งล่างอย่างเดียวมีเก้ากับสี่หลักสี่ก็จะมีสี่สามสี่หนึ่งสี่สองหลักเก้าก็จะมีเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสอง เว้าผิดเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเก้าสามเก้าสองเก้าเจ็ดเก้าสามเก้าสองสี่สามสี่หนึ่งสี่สองเน้นที่
ครับ ครับผมครับ
สี่สามสี่หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าสามตรงกันปะคะอาจารย์
ครับครับผมครับเลขมันนั่น ว่ามันเดินดีเลยที่อาเทีย ได้เลขบอกบุญเนาะเทียได้เฮ็ดได้สร้างเนาะครับเนาะเลขครับ
ค่ะค่ะ
ว่ามันเดินดีก็เลยเอามาฝากครับผม ว่ากำลังสิเฮ็ดกำลังแต่งศาลาพอดี
ค่ะ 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 ขอบคุณอาจารย์หลายๆที่แบ่งปันนะคะงวดนี้ให้ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับมาพิจารณาซอยกันนะคะ เพื่อได้ ทำบุญร่วมกันนะคะ หาทุนสมทบสร้างศาลาการประเรียนนะคะแนวทางของอาจารย์ สายบุญวัดป่านะคะนะคะ เล็กนะคะเพิ่นซื้อเล็กซื้อ อุปกรณ์ต่างๆ สร้างกำแพงสร้างศาลาการประเรียนนำกันนะคะ อยู่วัดป่า วัดนี้จะอยู่ที่หนองคายนะคะ นะคะ แนวทางก็ให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้จะมี ตัวเลขของหลวงตาเพิ่นก็ให้มาแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันปล่อยเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเสี่ยงเบิ่งก่อนฝันดีแล้วจะปล่อยตอนเช้ามื้อเลขออกนะคะเราก็มาลุ้นนำกันนะคะสำหรับมื้อนี้ก็มีแต่เลขสูตรของอาจารย์เป็นล่างอย่างเดียวเพื่อว่าหาทด สมทบทุนสมทบ ร่วมสร้างหา ปัจจัยร่วมสร้างศาลาการประเรียนด้วยกันนะคะ เป็นวัดป่านะคะ นะคะตามนี้เลยนะคะ เป็นล่างอย่างเดียว อนุทิยาก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์สายบุญวัดป่านะคะ เลขล่างอย่างเดียวนะคะ